โอ้
จริงๆเงินเฟ้อเนี่ยถ้าเห็นปีที่แล้วเนี่ย return มันไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับก็มาพึ่งขึ้นเร่งกันปีนี้แหละเพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปถึงปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะพอนึกภาพออกว่า Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาก็จะบอกว่าเงินเฟ้อเป็น transitory อ่ายังไม่ขึ้น
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ยังไม่ขึ้นขึ้นขึ้นไม่จริงหรอกเดี๋ยวเงินเฟ้อเดี๋ยวมันก็กลับลงมาเพราะมันเป็น
อือฮึ
transitory แล้วก็มาโดนรัสเซียยูเครนตอนกุมภาอันนี้เป็นตัวตัดเชือกเลยว่าเงินเฟ้อเนี่ยพุ่ง
ครับ อือ เลย
ทะลุออกไปเลย hedge fund เนี่ยเขาจะทำในลักษณะที่ป้องกันความเสี่ยงหมดทุกทางเลย แล้วเปิดตัวเองเนี่ยกับความเสี่ยงอย่างเดียวที่เขาที่เขารู้
อืม อา
เพราะฉะนั้นความเสี่ยงอย่างอื่นเนี่ยที่เขาไม่รู้หรือเขาไม่ได้สนใจเนี่ยเขาจะ short มันหรือทำการป้องกันความเสี่ยงตรงจุดนั้น อีกอันนึงเป็นตัวของ private asset มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะใหม่ และมีข้อจำกัดในเรื่องของสภาพคล่อง
อืม อา
ทำให้ตัวของกลตเนี่ยจะมีดาวตัวใหญ่ๆให้มัน
<chuckles>
ว่าควรจะต้องใช้วิจารณญาณหรือว่าการศึกษากองทุนประเภทนี้จริงๆ เพราะว่ามีความเสี่ยงเรื่องของสภาพคล่อง แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่าด้วยความที่มันเป็นสินทรัพย์ที่อยู่นอกตลาดใช่ไหมครับ มันจะไม่ได้มีการเรียกว่าเป็นการ mark to market หรือไม่ได้เห็นราคาที่มันซื้อขายทุกวัน ความผันผวนของกองประเภทนี้
ครับ
ก็จะมีค่อนข้างที่จะน้อย